อาณาจักร ‘หมอปลา-น้ำฟ้า’ ขนสมบัติทั้งหมดขาย หลายคนคงจะเคยรู้มาแล้วว่าหมอปลามือปราบมีเมียสวยมาก ซึ่งน้ำฟ้ารพัสสรก็ได้มาเปิดใจเล่าถึงความรักของเธอและหมอปลา พร้อมกับยืนยันเสียงหนักแน่นว่าเป็นเพราะหลงรักในความดีของชายคนนี้ ซึ่งหมอปลาและน้ำฟ้าเล่าให้ฟังว่าคบกันเข้าปีที่ 7 ตอนแรกคิดว่าบ้า แต่พอมาฟังเขา เขาบอกให้รวยบุญไม่ต้องรวยทรัพย์สิน มีอะไรขายไปเลย มาเลี้ยงคน ซึ่งตอนแรกไม่ได้มีความคิดแบบเดียวกับเขา ตอนแรกยังเห็นแก่ตัว แต่พอมาสัมผัสเขา และเขาสอนให้รู้จักแบ่งปันและเอื้ออาทร เขาบอกว่าถ้าจากไปเอาเงินไปไม่ได้ แต่เอาบุญไปได้ ก็เลยลองทำดู พอทำแล้วร่างกายสุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เขาดีมาก เขาเป็นสัตบุรุษที่น่ายกย่องจริงๆค่ะ ถ้าเห็นการกระทำและคำพูด ตักข้าวให้คนกินได้ มีคนมาแล้วมาใส่รองเท้าของเขา เขาก็ให้คนอื่นไป เดินเท้าเปล่า หลงรักความดีที่เขาทำ ก็ขนเงินขนทองมาให้ เพื่อให้เขาได้ต่อยอดช่วยคน แต่เขาไม่เอา แต่ชวนไปซื้อที่ให้คนอยู่ฟรี เขาเอา เขาชวนให้อยู่ช่วยคน บอกอยู่ให้ต่ำแต่ทำอย่างสูง มดดำยังบอกอีกว่า จริงๆชีวิตของคุณน้ำฟ้าและไลฟ์สไตล์ของคุณน้ำฟ้าเป็นคุณหนูเลย ชอบเที่ยวเมืองนอก เป็นคนร่ำรวยเลย แต่พอเจอหมอปลาก็กลับบ้านไปเอาสมบัติของแม่ไปขายหมดเกลี้ยง เพื่อเอาเงินไปช่วยหมอปลา ทำเอาพิธีกรท่านอื่นๆต่างแซวเล่นว่า นี่มันทำเสน่ห์ใส่แล้ว ทั้งนี้มดดำก็เผยจริงๆว่า คุณน้ำฟ้ามีนักการเมืองมาจีบเยอะ เป็นที่รู้จักในจังหวัด แต่คุณน้ำฟ้ากลับเลือกหมอปลา โดยหมอปลาเผยต่อว่า แต่ก่อนที่จะเจอคุณน้ำฟ้า ตนฝันเห็นนางฟ้ามาขออยู่ด้วย แต่ทุกวันนี้สมบัติที่ผมมีให้เป็นชื่อเขาหมดเลย เพื่อให้เขาสบายใจ ที่เขามาอยู่กับผม ผมไม่เคยหวังสมบัติเขาเลย ทองแหวนเพชร นาฬิกาโรเล็กซ์ ผมคืนเขาหมด ไม่ได้อยากได้อะไร อยากได้แค่ตัวเขา วันข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง แต่สมบัติไม่เอา หมอปลากล่าว